PHL ศูนย์สาม เนาะ
เออคือ
บางรายงานข่าวเขาบอกว่ามีหกนะอาจารย์
ก็ก็ ก็ไม่รู้อ่ะ
เราก็ไม่รู้อีกเหมือนกัน
เออก็แต่ว่ามันก็มีคนพูดว่าจะใช้งานต้องมีรหัสต้องมีระบบดาวชงดาวเทียมอะไรมีการคาดหมายเรื่องการ จะใช้อาวุธหนัก เพิ่มเติมนะ ตอนนี้ก็จับตามองไอ้ ขีปนาวุธจรวด ที่ยิงระยะไกล ผมก็จำชื่อไม่ได้แล้วของของเขมรที่เขามี
ค่ะ
พี เอช หนึ่งศูนย์สาม หรือ P อะไรนะ
มันยิงไกลได้ถึงขนาดไหนคะอาจารย์
ประมาณสักหนึ่งร้อยสามสิบกิโล
โอ้มันจะเข้ามาสู่ใจกลางจังหวัดของแต่ละที่เลยไหม
เห็นเขาเห็นไม่เห็นก็ว่าเขาเขาเนี่ยอันเนี้ย
ค่ะ
เห็นว่ามีอยู่สี่ชุดอันนี้ซื้อมาจากจีน
อืม
เอ่อเขาเคลื่อนจากพนมเปญหรือจังหวัดตาแก้วเนี่ย มาที่ จังหวัดกำปงธม อันนี้สำหรับคนที่ไม่รู้แผนที่เขมรเนี่ย
ค่ะ
ก็ต้องบอกว่า พนมเปญอยู่ตรงนี้คุณชุติมา
ค่ะ
จังหวัดกำปงธมตรงนี้ จังหวัดเสียมเรียบตรงนี้ จังหวัดพระวิหารตรงนี้ จังหวัดอุดรมีชัยตรงนี้
ค่ะ
จังหวัดบันเตียเมืองเจยตรงนี้
อันนี้คือของกัมพูชาของเขา
ใช่ ใช่ซึ่ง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 ระยะทางจาก ถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยจาก จาก ที่พนมเปญมาที่กำปงธมเนี่ยประมาณสักร้อยกิโล และจากกำปงธมมาที่เสียมเรียบอีกประมาณสักร้อยกิโล
ค่ะ
และจากเสียมเรียบซึ่งก็มี ฐานทัพฐานกองทหารอะไรใหญ่โตอยู่เหมือนกันที่จังหวัดเสียมเรียบ มาที่จังหวัด มาที่มาที่จังหวัด มาที่จังหวัด พระวิหาร
ค่ะ
กับจังหวัดอุดรมีชัยเนี่ยน่าจะมีประมาณสักร้อยกว่ากิโลแต่ถนนค่อนข้างดีทั้ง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 หมดนะ ก่อนหน้าที่มันจะเคยเกิดเรื่องเนี่ยผมเคยไปปราสาทพระวิหารก่อนที่จะถึงปราสาทพระวิหารเนี่ยแถวนั้นเนี่ยมันมีบ้านเรือนผู้คนที่เขาไปตั้งอะไรต่ออะไรเนี่ย
ค่ะ
ในแง่ถนนถนนอะไรนี่ก็ทำค่อนข้างคือคงจะเตรียมกันมานานแล้วล่ะนะ อันนี้คือ จะต้องดูว่า อาวุธที่จะออกกันต่อไปเนี่ยมันจะหนักหนาสาหัสขนาดไหน
จะลึกเข้ามาไหม
ถ้าในแง่การเคลื่อนกำลังคงไม่เข้ามาหรอกเพราะว่า มันเป็น มันต้องขึ้นเขา แต่ว่าถ้าเกิดการยิงอีกเรื่องหนึ่งเมื่อแต่ของเราเนี่ยก็ไม่ได้เข้าไปยึดไม่ได้เข้าไปบุกเข้าไปในเขมรนะ
ใช่ ค่ะ
แต่ว่าก็มีการทิ้งระเบิด แล้วก็มีการยิงปืนใหญ่ทั้งสองฝ่ายก็ยิงปืนใหญ่ ส่วนที่หนักหนาสาหัสก็จะเป็นสถานที่ที่คล้ายๆกับว่าต่างฝ่ายต่างอ้างว่าเป็นของตัวเอง ซึ่งอยู่ตามแนวเทือกเขาพนมดงรัก ที่เราได้ยินกันบ่อยๆไม่ว่าจะเป็น ช่องบก ช่องอานม้า ช่องตะเท่า
อืม
นะ แถวปราสาทตะเมือนทมปราสาทตะควาย
ค่ะ
แม้แต่ที่เป็นพื้นที่ราบเนี่ยในจังหวัดสระแก้วเองเนี่ยนะอันนี้ก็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 มีด้วยนะ
ค่ะ
ส่วนที่มีการโจมตีกันทางด้วยอาวุธเนี่ยก็จะมี ทั้งที่เราเห็นเป็นข่าวที่ว่าที่ อำเภอสำโรง จังหวัดอุดรมีชัยที่ว่าเป็นฐานคาสิโนแล้วข้างในมันเป็นที่เก็บอาวุธ
อืม
แล้วก็ที่ไอ้บ้านสามหลังอะไรที่จังหวัดตราดชำแรกอะไรพวกนี้นะ
ค่ะ
คือรวมทั้งที่มีอะไรต่ออะไรคือพวกนี้เรายังไม่จริงๆเราไม่รู้ว่า หน้าแนวนี่มันเป็นแบบไหน
หน้าแนวไม่รู้ว่าเป็นยังไงรวมไปถึงอาวุธที่อาจารย์พูดถึงอ่ะ PHL ศูนย์สาม เนาะ
เออคือ
บางรายงานข่าวเขาบอกว่ามีหกนะอาจารย์
ก็ก็ ก็ไม่รู้อ่ะ
เราก็ไม่รู้อีกเหมือนกัน
เออก็ก็แต่ว่ามันก็มีคนพูดว่าจะใช้งานต้องมีรหัสต้องมีระบบ ดาวทงดาวเทียมอะไรอันนี้ไม่รู้ความรู้ทางทหารไม่มี
ที่อาจารย์บอกว่า
เพียงเพียงแต่เพียงแต่พยายามจะบอกว่า มาจนถึงขณะนี้เนี่ย
ค่ะ
นะ มันยัง ไม่มีวี่แววว่าจะยุติ